วันนี้จะเทศนา อนุสติข้อสุดท้าย คือความสงบให้ฟัง ท่านบอกว่า อุปสมานุสติ ให้ระลึกถึงความสงบ ได้แก่พระนิพพาน โอ้โหสูงเหมือนกัน เหลือเกิน ถึงพระนิพพานโน้นแน่ ความสงบของท่าน ไม่ได้ แสดงไว้ ในที่นี้ ว่าสงบ ไม่ทราบว่า สงบเพียงแค่ไหน จึงถึงพระนิพพาน แต่ท่านบอกว่า เมื่อระลึกถึงความสงบ ได้แก่พระนิพพานดังนี้ เราทั้งหลายพากันทำความสงบ ก็รู้สึกว่ามันวางจากสิ่งทั้งปวง ถ้าท่าน หมายเอาตอนนี้ เราก็ถึง ซึ่งพระนิพพานแล้วที่ เอาละ ถึงอย่างไรก็ดี จะถึงหรือ ไม่ถึงก็ แล้วแต่ ขอให้ ระลึกถึงความสงบ พอจะ ระลึกถึงความสงบ ใจของมันก็แน่วแน่แล้ว นั่นแหละท่านให้ระลึก ถึงความสงบนั่นแหละ ระลึกถึงสิ่งไม่สงบมันก็วุ่นวาย มันสงบแล้วแต่ไม่ถึงท่านพูด เราก็ได้พระนิพพานนิดเดียว เอา ก็เอาละ พอติดพระนิพพานของท่าน นิดหน่อยก็เอาละ เท่านั้นเสียก่อน เราสงบจากอารมณ์ สงบจากนิวรณ์ทั้งห้า สงบจาก นิวรณ์ มันก็ยัง ความโลภความโกรธความหลง อีก อนุสัย มันเยอะแยะ เสียเหลือเกิน ที่เราสงบนั้น เราไม่รู้เรื่องว่าเราสงบได้ เพียงแค่ไหน แต่ก็ยังดี ท่านก็ยกให้ เรียกว่าสงบ ระลึกเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์ ท่านว่าอย่างนั้น พระนิพพานคงจะ สงบอย่างนี้ก็มั้ง ท่านจึงให้เอาพระนิพพานเป็นอารมณ์ คือไม่มี ความโลภ ไม่มีความโกรธไม่มีความหลง ในขณะนั้น ไม่ใช่ขณะอื่น เราทำความสงบในขณะนั้น โลภโกรธหลงก็ไม่มีแล้ว สงบ เยือกเย็นทุกอย่าง ท่านคงจะหมายเอาความสงบ นั่น ว่า เป็นพระนิพพาน พระนิพพานมันยากที่จะตัดสิน ว่าอะไรเป็นอะไร แต่เราก็เชื่อความ สงบ ของเรา ว่าเรา ทำความสงบได้เพียงแค่นี้ จะไม่ถึงความสงบของท่าน เราก็คงได้ พระนิพพานเฉียด สงบอยู่ได้นานก็ได้พระนิพพานนาน สงบประเดียวเดียวก็ได้พระนิพพานประเดียวเดียว พระนิพพานของท่าน สงบ เยือกเย็น เอาจริงๆจังๆจะคิดจะนึก ก็เป็นเรื่องพระนิพพาน ท่านไม่คิดนึก ส่งสายไปเพื่อกิเลส และคิดนึกเป็นไปเพื่อความสงบ สุขทั้งนั้น ธรรมดาจิตมันย่อมคิดนึกเป็นธรรมดา แต่ ตัวสติควบคุมจิต ให้เห็นจิตอยู่ทุกขณะ มันก็ไม่ออกไปนอกขอบเขต อยู่ในบังคับของท่าน มันไม่เป็นเหตุให้เกิดกิเลสบาปธรรม เป็นแต่กิริยาเฉยๆไม่ได้ทำให้กิเลส ของท่านเป็นอย่างนั้น พวกเราควรให้เป็น อย่างท่านบ้าง จึงจะได้พระนิพพานอย่างท่าน พวกเรา เป็นแต่ ว่าเกิดความ สงบเล็กๆน้อยๆก็เอาเสียก่อน จงรักษาความสงบนั้น ให้มั่นคงถาวร แล้ว เราจะเห็นของเราเอง ถ้าเราสงบได้นาน ก็ได้ความสงบสุขมาก คือพระนิพพานได้ มากนั่นเอง ถ้าสงบประเดี๋ยว ประดาว ได้พระนิพพาน ก็ประเดี๋ยวนั่นเอง ไม่สงบวุ่นวี่วุ่นวาย อันนั้นมันเป็นนรกแล้ว นรกกับพระนิพพาน มันตรงกันข้าม มันเป็นเรื่องต่อสู้กันอยู่อย่างนั้น เราเกิดมาแต่ไหนแต่ไรมา วุ่นวาย สารพัดทุกข์ ปรุงแต่ง นับไม่ถ้วนเหลือที่จะพรรณนา เรามาทำความสงบ ประเดี๋ยวเดียว ก็รู้สึกว่าเย็นใจสบายใจ เรา ก็จงรักษา ความเย็นอันนั้น ความสบายอันนั้นไว้ให้มั่นคง ถาวรไป จึงจะ เป็นไปเพื่อความสุข ความสุข เป็นความปรารถนาของคนทั่วไป เมื่อได้ความสุขแล้วก็จงรักษาความสุขนั้นไว้ ของหาได้ง่ายแต่รักษาได้ยาก ความสงบสุขนั้น ทำประเดียวประเดียวก็ได้ ถ้าผู้จะได้ ถ้าผู้ไม่ได้ ก็ไม่ได้เหมือนกันแหละ ครั้นเมื่อได้แล้ว ที่จะ รักษาไว้ให้ได้นานมันยากที่สุด เพราะอะไร เพราะกิริยาอาการทุกอย่าง ของเรามันกระทบกระเทือน อยู่ตลอดเวลา เป็นต้นว่า ยืนเดินนั่งนอน การพูดการคุย จิตมันก็ ส่ง การอยู่ส่ง การกินสารพัดทุกอย่าง เป็นเรื่องกระทบอายตนะทุกสิ่งทุกประการ ไปตามอายตนะ จึง เรียกว่ารักษาได้ยาก ถ้าหากผู้ทำ ชำนิชำนาญ คล่องแคล่ว เสียแล้ว ท่านรู้เท่ารู้เรื่อง ท่านตามรู้ตามเห็น ทุกสิ่งทุกประการ มันก็ นั่นจะ มา มันจะมาอีกท่าไหน ก็ตามรู้เรื่องของมัน มันส่งไปก็เป็นธรรมะ มันคิดนึกก็เป็นธรรมะ มันปรุงมันแต่งก็เป็นธรรมะ ถ้ารู้เท่ารู้เรื่อง มันเป็นธรรมะทั้งหมด ปฏิบัติจะเห็นความ ดีความชั่วของตน ตรงนั้นแหละ ตรงที่มันเป็นธรรม หรือ มันเป็นโลก ก็เห็นมันตรงนั้นแหละ ถ้าคิดเรื่องโลก มัน ก็เป็นเรื่องโลกหมด ไม่มีสติสตัง ควบคุมดูแลรักษา ถ้าหาก มันเป็นเรื่องธรรมะ แล้ว ตามรู้เหตุรู้ผล มันตลอดเวลา จะให้อยู่มันก็อยู่ ถึงมันคิด ก็ไม่ เกินขอบเขต จะเอามา เวลาใดก็ได้ เหมือนกับบัวควาย ที่เขาเลี้ยง นั่นแหละ เขาเลี้ยงไว้ในทุ่งกว้างๆ ก็ตามเถิด ผู้เลี้ยง เขาขึ้นต้นไม้มองดูอยู่ทุกตัว ตัวไหนมันจะไปไหนก็เห็นอยู่ เมื่อค่ำมา ก็ต้อนมาเข้าคอก แล้วก็ปิดประตูคอก เจ้าของ นอนสบายไม่ต้องรักษา นี่แหละอุปมา อุปสมานุสติ ระลึกถึงความสงบ ได้แก่พระนิพพานเป็น อารมณ์ ของท่าน นั่นจะเป็นอย่างไรก็ตามเถิด ของเราเอาเพียงแค่นี้เสียก่อน ถ้าหากว่าเป็นถึงของท่านแล้ว มันจะรู้เองหรอก จะไป บอกกัน สอนกัน ก็ไม่ได้ จะไปตกแต่ง เอาก็ไม่ได้ ใคร เป็นใครเห็น ใครรู้ ด้วยตนเอง จะไปคิดนึก ตามปริยัติ ตามตำรา มันไม่เป็นจริงหรอก โสดาสกิทาคานาคา เป็นขั้นเป็นภูมินั่นๆ มันเลยไม่เป็น แล้วไปเทียบ ไปวัดกับปริยัติมันจึงถูกต้อง ไม่ผิดสักนิดเดียว คนทั้งหลายอยากได้นัก อยากได้หนา ได้โสดาสกิทานาคา หลับตา สักประเดี๋ยวเดียว ก็ แลเห็นแล้ว ท่านออกจากสมาธินั้นมันมา กิเลสมันท่วมตัวอยู่ อะไรๆทั้งหมด มันมีอยู่ เท่าเดิม ของท่านเมื่อเห็นแล้วไม่เกี่ยวข้องกับกิเลสทั้งหลาย มันหมดไปหมดไป โสดาท่านว่า ตกกระแสพระนิพพาน พอมองเห็นริบหรี่ แต่ไม่ถึงพระนิพพาน ท่านว่าอย่างนั้น สกิทาคา ก็เห็นแจ้งเข้าไป เห็นใกล้เข้าไป อนาคาก็เห็น ใกล้เข้าไปเห็นแจ้ง ชัดเข้าไปสว่างกว่า นั่นอีก ต่อเมื่อถึงพระอรหันต์ จึงเห็นแจ้งชัด ขึ้นมา ตามธรรมดา เป็นจริงว่า ธรรมะที่ทำให้เป็นพระอรหันต์ เป็นอย่างนี้อย่างนี้โดยไม่ต้อง เชื่อคนอื่น เอาอันนั้นแหละ ผู้ที่ใจ สงบ แล้วไม่ต้องยาก เมื่อคิดถึงความสงบ ก็เข้าถึงความสงบเลยทีเดียว ให้ระลึกถึง ตรงนั้นแหละ คำว่าระลึกถึง ในที่นี้ ไม่ใช่ให้ระลึกถึง สิ่งอื่น ระลึก ถึงความสงบในตัวของเรานี่เอง ไม่ต้องระลึกถึงคนอื่น พระนิพพาน ไม่ใช่อยู่ในที่อื่น อยู่ในตัวของเรา ความสงบก็อยู่ในตัวของเราเอง สงบอยู่ที่ไหนพระนิพพานอยู่ที่นั่น ได้ความสงบนิดนิดหน่อยหน่อย ก็ถึงพระนิพพานเฉียดเฉียด ได้นิดได้หน่อยก็ยังดี เข้าถึงตรงนั้นแล้วจิตมันจะนิ่งแน่ว อยู่ในที่เดียว กำหนด ความสงบ ให้อยู่นานแสนนาน มันหากจะ มีอุบาย แยบคายขึ้นมาในตัวของเรา สงบ มีสติอยู่ต้องรู้ตัวเห็นตัว เห็นสิ่งต่างๆเว้นแต่ สงบแล้วหลับหายไปเลย แต่ถึงขนาดนั้นมันก็ยังเป็น นิมิต ให้ปรากฏ เห็นโน้นเห็นนี่อะไรต่างๆถ้าหากเราสงบ มีสติ รู้ตัวอยู่ เห็นจิต ของเราสงบ มากและน้อยขนาดไหน ได้ชื่อว่า เราเกิดความรู้ขึ้นมาละ รู้อะไร ก็รู้จิตของเรานั่นสิ ไม่ต้องไปรู้สิ่งอื่น รู้สิ่งอื่น ไม่เป็นไปเพื่อชำระจิตของตนได้ รู้จิตของตัว เรานี่แหละ จึงจะเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์ อธิบาย มาในอนุสติ10มีพุทธาสติ ธรรมานุสติ สังขานุสติเป็นต้น โดยลำดับ มาตอนนี้อธิบายอุปสมานุสติ เป็นข้อสุดท้าย รวมยอดอนุสติ10ลงสู่ความสงบอันเดียว ฟังมามาก แต่เรายังทำความสงบไม่ได้ ก็สุดวิสัยที่จะ ภาวนาให้เป็นไป ถ้าเราทำความสงบได้แล้ว ในอนุสตินั้นๆก็เป็นอันว่าเรา ทำ อุปสมานุสติได้ทุก อนุสติ อุปสมานุสติเป็นยอด เป็นที่รวม ของกรรมฐานทั้งปวง เปรียบเหมือนกับเรือนยอด ทัพสัมภาระทั้งหมด ที่มีอยู่ในตัวเรือนนั้น ย่อมไปรวมอยู่ที่ยอด นั้นแห่งเดียวฉะนั้น เอาละ ธรรมเทศนาพระองค์เทศที่ไหนไม่เทศที่กายของเราไปเทศที่ไหน เทศที่กายวาจานี่แหละเทศที่กายที่ใจนี่แหละ ไปค้นดูเถิดไหนก็ไปค้นดูเถิดไปฟังเถิดฟังที่ไหนก็ไปฟังเถิด ไม่มีหรอกนอกจากกายกับใจแล้ว เทศในทางนั้น จึงว่าธรรมในตัวของเราแล้ว การกระทำนั้นเรียกว่า ธรรม ทำคำสอนพระพุทธเจ้า กายมีอยู่ ให้พิจารณาถึงเรื่องกาย เนี่ยการกระทำ เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ อาการ32แล้วบ่นอยู่เสมอ เราพูดเสมอเราสวดเสมอ พูดมากเรียกว่าบ่น แต่ว่าไม่ให้มันไม่ทำให้เป็นไปสักที เกสาโลมานะขาทันตาตาโจ ของมีในตัวของเรานี่ทั้งหมด ถ้ามันเห็นดิ พอมันเห็นเกิดขึ้นมาในตัวของเรา เกสาคือผม เกิด ที่บนศีรษะ สกปรกที่สุดก็คือผม เกิดบนศีรษะ ของสกปรกไว้ที่สูงด้วย คนเห็นก็เห็นผมมาก่อน คนเราอะเห็นผมมาก่อน ของสกปรกที่สุด ดูมันตกเศษอาหารการกินก็เกลียด จนเททิ้ง ของมันเน่ามันสกปรก กลิ่นก็เหม็น สันฐานร่างสันฐานของผมก็ ไม่สวยไม่งาม ใครจะหยิบจะต้องก็น่าเกลียด ขนก็เช่นเดียวกัน นอกจากบนศีรษะแล้วเรียกว่าขนทั้งตัว อันเดียวกันนั่นแหละผมก็ขนกันเดียวกันแหละ แต่มันอยู่คนต่างสถานที่เฉยๆนะ เล็บก็เหมือนกัน ประดับตกแต่งสดสวยงดงาม แต่เวลา ตัดออกจากเล็บตัดออกจากมือไปแล้วนุ เลยไม่อยากจับไม่อยากต้อง เป็นของน่าเกลียด ฟัน ก็สกปรกที่สุด ต้องแปรงต้องถูแปรงต้องฟัน ฟันต้องถูทุกขณะ ต้องมียา ขัดต้องมียาถูทุกวี่ทุกวัน แต่ปานนั้นมันก็ยังเหม็นยังสกปรกอยู่ แต่ก็ไม่พ้นมันอีกแหละ เวลาเคี่ยวอาหารอะไร จะก้ามกลืนกินว่าต้องไปอาศัยฟันนั่นอีกแหละต้องเคี่ยวต้องบด ถ้ามันแหลกไปก่อนนี่ก็กลืนลงไป ทำตาหาก็ไม่เคี้ยวไม่แหลกแล้ว กลืนก็ไม่ได้ แล้วคายมาลองดูสิคราวนี้ มันมาเคี่ยวมัน บดนะ แล้วเอากลับคืนไปได้อีกไหม ไม่ได้ มันไม่สกปรกยังไงล่ะ สกปรกโสโครกที่สุดมนุษย์ของเรา พูดมากหลายเรื่องหลายอย่าง หมายความว่าสกปรกที่สุด ในเมื่อมีชีวิตอยู่ไปยังชั่วหน่อย มันล้างมันเช็ด ต้องถูต้องขัด <coughs> เวลาตายแล้ว หมดท่า ใครจะรักจะชมจะหอมสักเท่าใดก็ตามเถอะ ตายแล้ว ไม่สามารถจะไปดมอีกหรอก แต่ต้องไม่สามารถจะแตะต้องได้ ยิ่งนานวันเท่าใดก็ยิ่ง น่าเกลียดน่าเบื่อ อันนี้มันสกปรกที่สุด การพิจารณาเห็นเช่นนี้ เรียกว่าเห็นธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าเห็นอย่างนี้ ทำไมพระพุทธเจ้ายังสอนสกปรกนะ ไม่สอนยังไง ก็ของมันสกปรกอยู่นี่ สอนตามเป็นจริงนะสิ พระองค์ไม่เอาของเท็จ มาพูดหรอก เอาของจริงมาพูด มันสกปรกตั้งแต่เกิด เกิดก็เกิดในที่สกปรก ของเหม็นเน่าเหม็นขม เติบโตขึ้นมาก็ทานแต่ของสกปรก อาหารการกินทุกสิ่งทุกส่วน ที่เราทานเข้าไปแล้ว ก็จะเรียกว่าอร่อย เราหยิบเราตัวของนั่นนะเป็นของล่างมันก็จะ ของหลงไปดูนั่นเนี่ย หาออกมาแต่ของสกปรกเลย แต่เสปะไปยังช่องไหนตัดตัด มือมัน ไม่ สกปรกต้องชั้นตักค่อยที่ปากค่อยจะ เดินสอนเขาให้ของสกปรกทุกหลัก สอนของดี ไม่ดียังสอนดีไม่สอนก็บอก ตั้งแต่ไม่สอนข้างนั้น ก็ไปสอนว่า ทุก เกิดมาทุกทั้งหมดทุก คนเกิดขึ้นมาทุกเนี่ย ดื้อนะยิ่งมากกว่าทุกอย่างในหัดเดินค่อยมาเอาไป เดินหน่อย ทุกมันทนทุกไหน ก็ง่าย มันทุกนิดหน่อย เปียรี หน้าน่าจะเปียกไปนอน นอนทุกอีก ทุกมาเลยเนี่ย ที่วัดเนี่ย เมียเนี่ยตั้งเกิดมาตาย ในจะตั้งในใจได้ มีแต่นอน เนี่ย ทุกข์จนนอนจนทุกข์ทุกข์จนตายนอนนะทุกข์จนตาย คนเราพากันหลงทุกข์เป็นสุข ได้ทานอาหารการกินว่าอุดมสมบูรณ์ ว่าตนสุขสบาย มันสุขอะไรทานอาหาร เปิด เข้าใส่ปากเคี้ยว ให้แหลกให้ค่อยกลืน มันเปิดเข้าใส่ปากมันก็แหละแสนทุกข์ตัว คนอื่นมองดูมันทุกข์แสนทุกข์นะ กลืนกินไอ้กลืนเองก็ไม่ได้ต้องเปิดใส่เปิดนั้นเปิดนี้ใส่ทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นยังเรียกว่า ทุกข์ ไม่เห็นทุกข์สิ คนเราจึงไม่ภาวนาไม่เป็น คนไม่เห็นทุกข์ภาวนาไม่เป็นเรา ทุกข์แสนสาหัสจนกระทั่ง